Audio Jungle.
แหล่งต้นน้ำใหญ่ ชื่นใจธรรมชาติ ไม้กวาดดอกหญ้า จำปาดะพันธุ์ดี โครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี 2566 บ้านแอและ หมู่ที่ 6 ตำบลกาบัง อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา บ้านแอและ เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นฐานการพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง มีจุดเด่นในเรื่องของการเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ประชาชนสามารถอยู่ร่วมกันโดยอย่างสันติสุข บนความแตกต่างที่หลากหลายของวัฒนธรรมภายในชุมชน หมู่บ้านแอและ มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 436 ครัวเรือน มีจำนวนประชากรแบ่งออกเป็น เพศชาย 750 คน เพศหญิง 681 คน รวมทั้งหมด 1,431 คน มีสองสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ดังนี้ 1. ล่องแก่ง ตั้งอยู่ที่บ้านบางโงยเบาะ บ้านย่อยแอและ หมู่ที่ 6 ตำบลกาบัง อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา 2. น้ำแร่ธรรมชาติ ตั้งอยู่ที่บ้านปะโต๊ะ บ้านย่อยแอและ หมู่ที่ 6 ตำบลกาบัง อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา
สวัสดีครับ กับผมนายอาดินันท์เจนิ ประธานคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอปป บ้านแอและหมู่ที่ 6 ตำบลกาบัง อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา วิสัยทัศน์หมู่บ้าน น้ำแร่ธรรมชาติ สมุนไพรล้ำค่า ล่องแก่งเพลินตา นำพาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ความยั่งยืน
รูปแบบการบริหารงานของหมู่ 6 บ้านแอและ มีการแบ่งคณะทำงานออกเป็น 6 ด้าน ซึ่งมีนายอดินันท์เจนิ เป็นประธานคณะกรรมการหมู่บ้าน นายมะดาโหเจเตะ หัวหน้าด้านการปกครอง และรักษาความสงบเรียบร้อย นางสาวนิฮยาตีเจดิง หัวหน้าด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน นายอับดุลรอเซเจนิ หัวหน้าด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ นางสาวอามีเนาะอานิมะ หัวหน้าด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข นายมะดาราแมง หัวหน้าด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นางสาวพาติเมาะมะลี หัวหน้างานธุรการและประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการหมู่บ้านมีการประชุมอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งในการลงมติสำหรับการพิจารณาโครงการหรือกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์กับคนในหมู่บ้านรวมทั้งติดตามประเมินผลการทำงานของคณะกรรมการหมู่บ้านและบันทึกรายงานการประชุมทุกครั้ง มีการจัดเก็บเอกสารอย่างเป็นระบบมีการจัดทำบันทึกการไกล่เกลี่ยประนีประนอม มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน ทำรายรับรายจ่ายเพื่อควบคุม และทำรายละเอียดบัญชีให้เป็นปัจจุบัน มีการส่งเสริมการออมเงินของคนในหมู่บ้าน เช่น กองทุนหมู่บ้าน กองทุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เป็นต้น หมู่บ้านแอและได้มีการส่งเสริมการรวมกลุ่ม ให้คนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมในการพัฒนา สร้างการเรียนรู้ และสร้างอาชีพที่หลากหลาย ได้แก่ กลุ่มอาชีพทำเฟอร์นิเจอร์ กลุ่มอาชีพเลี้ยงเป็ด เพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมการประกอบอาชีพของคนในชุมชน ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
การพัฒนาหมู่บ้านสู่ความยั่งยืน เกิดจากความร่วมมือ ของพี่น้องประชาชนทุกคน ที่ต้องการเห็นหมู่บ้าน มีความสงบสุข ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นำไปสู่หมู่บ้าน ที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนต่อไป